สำหรับผม การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ คือช่วงเวลาที่ท้าทาย และมีความหมายกับผมมากที่สุด สิ่งที่ผมได้ค้นพบ มันคือความยิ่งใหญ่ ของความรักที่ผมได้รู้สึกกับชีวิตของตัวเอง และต่อทุกสรรพสิ่งในโลกที่ผมกำลังรู้สึก กับหัวใจของผม ผมได้ทำในสิ่งที่รัก ผมได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่ผมปรารถนา ผมได้ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ ด้วยความรู้สึกของหัวใจ ของความเป็นมนุษย์ ของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยน ด้วยความ ลดอัตตาด้วยความลด ความหยิ่งผยอง หรือความทรนงในตัวเราเอง ผมใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรัก และผมรู้ว่าเมื่อผมกลับมารักตัวเอง ผมกำลังค้นพบชีวิตทุกๆลมหายใจที่ผมเหลืออยู่บนโลกใบนี้ ด้วยความศิโรราบด้วยความรักด้วยความซาบซึ้ง กับชีวิตอย่างแท้จริง